ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ วัดร้างอีกแห่งหนึ่งนะฮะแต่ ซากเนี่ยแทบจะไม่เหลือให้เห็นนะฮะก็คือวัดขวิดนะฮะตรงนี้ ก็จะเป็นเนินดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะต่ำกว่า จะเป็นเนินดินขึ้นมา ตรงนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีฐานพระพุทธรูปนะครับด้านนู้นนะฮะ ที่ยังเห็นอยู่นะครับเป็นโคกขึ้นมา โดยรอบนะครับก็จะเห็นเศษซาก กำแพงต่างๆนะครับที่พังทลายลงมาแล้ว เศษซากต่างๆเศษซากกำแพงต่างๆ ด้านบนนะฮะก็จะเป็นฐานพระพุทธรูปนะครับ ครับพื้นที่โดยรอบก็เป็นพื้นที่ของชุมชนนะฮะ แถวนี้เป็นชุมชนคลองสระบัวนะครับผม แต่ชาวบ้านก็ไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่ขึ้นมาที่ วัดขวิดเลยนะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่อย่างเงี้ยฮะ สภาพก็ยังไม่มีการขุดแต่งนะฮะไม่เห็นมีการขุด แล้วตอนนี้ก็เป็นชุมชนโดยรอบครับ ตรงนี้เป็นองค์พระพุทธรูปเดิมนะฮะที่ พังทลายลงมาแล้วนะครับ